ย้อนกลับไปคดีนี้เนี่ยนะครับเป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของคนไทย เพราะว่ามันตอกลิ่มความขัดแย้งอันมาจากปัญหาความเหลื่อมล้ำในประเทศสองตายายเก็บเห็ดเพื่อมา ประทังชีวิตสองตายายเก็บเห็ดเหลือขายก็เอาเงินมาใช้จ่ายจุนเจือ พอได้มีข้าวมื้อแกงมื้อ รักษาชีวิตให้อยู่รอดได้ แต่ว่ากรณีของลูกหลานทายาทตระกูลดังตระกูลใหญ่ วันนี้เกิดคำถามซึ่งเป็นการตอกลิ่มทิ่มเข้าไปในความขัดแย้งอีกครั้งว่า เป็นคำถามที่อาจจะฟังแล้วไม่สบายใจสบายหูของคนในสังคม คุกมีไว้ขังคนจนเท่านั้นหรือทำไมคุกไม่สามารถจะขังบรรดาทายาทตระกูลใหญ่ๆในประเทศไทย มีคนตั้งคำถามนะครับว่าอยู่ไหนก็ติดคุกได้ ยกเว้นอยู่วิทยา เพราะว่าขับรถชนตำรวจแล้วมาด้วยความเร็วสูงขนาดนั้น สภาพรถซุปเปอร์คาร์เนี่ยพังยับ แล้วก็เหยียบเอาไปในร่างตำรวจแล้วก็ลากไปกับพื้น200 เมตรอัยการ มีคำสั่งเด็ดขาดยกฟ้องครับคุณผู้ชมครับดังนั้นเรื่องนี้มันจะไม่จบอยู่แค่ตำรวจหรืออัยการครับ ไปถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี อยู่ไม่ติดแล้วครับต้องลงนามในคำสั่งนายกรัฐมนตรีที่ 225/2563 เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายกรณีคำสั่งไม่ฟ้องคดีอาญา ที่อยู่ในความสนใจของประชาชน เพื่อให้สังคมได้มีโอกาสรับทราบข้อเท็จจริง จากปัญหาดังกล่าวเพื่อความโปร่งใสเป็นธรรมแก่ทุกฝ่าย และจะได้นำมาเป็นกรณีศึกษา นี่นะฮะนี่ต้องมีฮะอันนี้กรณีศึกษาในการปฏิรูปประเทศโดยให้นายวิชามหาคุณเป็นประธาน ส่วนกรรมการประกอบด้วยปลัดกระทรวงยุติธรรม เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา ประธานคณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านกฎหมาย ประธานคณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านกระบวนการยุติธรรม นายกสภาทนายความแห่งประเทศไทย คณบดีคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง ผู้อำนวยการสำนักงานปยป.เป็นกรรมการและเลขานุการ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีลงนามในคำสั่งนายกรัฐมนตรีที่ 225/2563 เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย กรณีคำสั่งไม่ฟ้องคดีอาญาที่อยู่ในความสนใจของประชาชน ก็มีคณะกรรมการประกอบไปด้วย จำนวนบุคคลที่เชิญมาทั้งหมด10 คน ก็คือศาสตราจารย์พิเศษวิชามหาคุณประธานกรรมการ ปลัดกระทรวงยุติธรรมเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา และรายชื่อที่ได้นำเรียนไปข้างต้น โดยมีอำนาจหน้าที่ในการตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายในคดี เพื่อที่จะเสนอแนะแนวทางนำไปสู่การปรับปรุงกฎหมาย และเสนอนายกรัฐมนตรีภายใน 30 วัน นับตั้งแต่คำสั่งมีผลบังคับใช้ แต่หากนายกรัฐมนตรีเห็นว่าข้อเสนอแนะในการปฏิรูปยังไม่แล้วเสร็จ อาจให้ขยายระยะเวลาอีกได้ ทั้งนี้ให้คณะกรรมการรายงานเบื้องต้นต่อนายกรัฐมนตรีเป็นระยะระยะทุก 10 วัน นี่แหละนะฮะถ้าอธิบายฉายภาพให้เห็นกันชัดๆก็คือว่า พลเอกประยุทธ์ก็ใช้ท่าไม้ตายท่าเดิมครับก็คือท่าลอยตัวอยู่เหนือปัญหา แล้วก็ซื้อเวลาไปเรื่อยๆนะครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะครับพลเอกประยุทธ์ก็ให้สัมภาษณ์สำทับไปอีกนะครับว่าตนเองนั้นไม่ได้มีอำนาจและไม่เคยสั่งคดีไม่เคยไปก้าวล่วงคดีของบอสกระทิงแดงแม้แต่น้อยนะครับและก็บอกว่าคดีนี้ก็ว่ากันไปตามกระบวนการกฎหมายตรงไปตรงมา
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชมดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้นขอบคุณครับ